สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูง่ายๆเลยนะครับสำหรับคนที่กำลังลดน้ำหนักนั่นก็คือเมนูสุกี้หมูนะครับผมขั้นตอนแรกเราก็เปิดเตาตั้งหม้อได้เลยนะครับ น้ำเริ่มร้อนได้ที่เนี่ยแล้วก็ใส่เป็นตัวคนอร์ก้อนลงไปนะครับ ตามด้วยรสดีหมูนะครับ จากนั้นก็นำผักที่สุกยากที่สุดลงไปก่อนนะครับ นั่นก็คือแครอทนะครับผมใส่ลงไปแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายนะครับ ถ้ามีฟองเนี่ยแล้วก็ช้อนฟองออกด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าน้ำซุปของเราก็จะได้ใสดูน่ารับประทานนะครับ เราก็จะต้มแครอทไปเรื่อยๆ ช้อนฟองออกไปเรื่อยๆ จนน้ำซุปของเราเนี่ยใสได้ที่ดีนะครับ เราก็ใส่เป็นตัววุ้นเส้นลงไปนะครับ จากนั้นเราก็จะคนไปเรื่อยๆนะครับ รอให้วุ้นเส้นเริ่มสุกได้ที่ดี แล้วก็ใส่เป็นตัวผักลงไปนะครับ ก็จะมีผักบุ้งผักกาดขาวกะหล่ำปีนะครับ จากนั้นก็ใส่ลงไปใช้ไฟกลางหรือว่าไฟแรงได้เลยนะครับ เมนูสุกี้เนี่ยก็เป็นเมนูที่ทำได้ไม่ยากเลยนะครับ จากนั้นเมื่อผักเริ่มเปื่อยดีเนี่ยเราก็ใส่เป็นตัวหมู ตัวนี้ผมก็จะหมักด้วยเกลือ แล้วก็ตำสามเกลือลงไปนะครับ ก็คือกระเทียมพริกไทยแล้วก็รากผักชีนะครับ หมักคู่กับไข่ไก่ทิ้งไว้สักประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ใส่ลงไปคนไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนหมูของเราเนี่ยเริ่มสุกได้ที่ดี แล้วก็ผักสุกนุ่มดีนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวขึ้นช่ายนะครับ ผมก็จะส่งกลิ่นหอมนะครับ ให้กับสุกี้ของเราดูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ กับเมนูสุกี้หมูหมักทำเองได้ง่ายๆที่บ้านนะครับ ราดหน้าด้วยน้ำจิ้มสุกี้ตามชอบได้เลยนะครับ เพื่อนๆที่กำลังลดน้ำหนักเนี่ยลองทำทานดูได้นะครับ สวัสดีครับ